บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดการจราจรถนนเลียบคลองบางเขน เชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กับถนนพหลโยธินบริเวณซอย 49/1 ขนาด 2 ช่องจราจร รวมระยะทาง 2 กิโลเมตรนะครับ เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่เขตบางเขน จตุจักรและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว โดยเชื่อว่าถนนสายนี้จะช่วยกระจายปริมาณการจราจรในพื้นที่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนได้10%หรือประมาณ 1,000 คันต่อชั่วโมงครับ
กรุงเทพมหานครจึงใช้หน่วยงานของกรุงเทพมหานครสร้างเองครับเส้นทางนี้2 กิโล เป็นการชั่วคราวนะครับใช้เวลาประมาณ2 เดือนเศษ เสร็จเรียบร้อย
ถนนเลียบคลองบางเขนดำเนินการก่อสร้างโดยสำนักการโยธานะครับในอนาคตกทม.จะขยายช่องทางจราจรเป็น 4 ช่องพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์คลองและพัฒนาเป็นสวนสาธารณะ รวมถึงมีทางจักรยานตลอดแนวด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาโครงข่ายถนนเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีครับ